สวัสดีค่ะ จากกรุงอัมสเตอร์ดัมประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ ด้านหลังของดิฉัน ถ้าเผื่อว่าเคยมาเที่ยวที่นี่แล้วหรือเคยเห็นภาพก็ตรง ลานจัตุรัสตรงนี้จะมีชื่อเสียงมาก ถ้าใครมาเนเธอร์แลนด์ไม่มาตรงนี้ ถือว่ายังไม่ถึง อัมสเตอร์ดัมหรือเนเธอร์แลนด์
ตรงกันข้ามกับดัมสแควร์ก็จะมีอนุสาวรีย์อนุสรณ์ทหารที่เสียชีวิตในสงครามโลกครั้งที่สอง ของเนเธอร์แลนด์ ประวัติศาสตร์ครั้งสำคัญ คือพ่อหลวงแม่หลวง หรือรัชกาลที่เก้า พระพันปีหลวงได้เสด็จมาเยือนเนเธอร์แลนด์อย่างเป็นทางการ เมื่อปี สองพันห้าร้อยสาม หรือ หนึ่งเก้าหกศูนย์
ที่สำคัญ ต่อไปอีกนะคะ จะสังเกตเห็นว่าบริเวณตรงนี้กว้างมากเลยโดยรอบเลยนะคะ ตรงนั้นเป็นโบสถ์สำคัญนะคะ แล้วเมื่อ สิบเอ็ด ปีที่แล้วเนื่องในโอกาสบรมราชาภิเษกของ ตอนนั้นก็จะเป็นพรินซ์เจ้าชายใช่ไหมคะที่ขึ้นครองราชย์ เจ้าฟ้าชาย พระมงกุฎ ราชกุมาร วิลเลียมอเล็กซานเดอร์ขึ้นครองราชย์ก็มีพิธีสำคัญณตรงนี้ นะคะในโบสถ์นี้ รัชกาลที่สิบและพระเทพ ได้เสด็จมาที่นี่ด้วยก็เป็นประวัติศาสตร์อีกอย่างหนึ่ง ประวัติศาสตร์ ยังมีเพิ่มมาอีกนะคะเมื่อแปดปีที่แล้วณบริเวณตรงนี้เลยนะคะในช่วงเดือนพฤศจิกายน ได้มีการแสดงความอาลัยในวโรกาสที่รัชกาลที่เก้าท่านสวรรคต เราได้มารวมตัวกันตรงนี้ เพราะฉะนั้น เหตุการณ์สำคัญประวัติศาสตร์ไทยซึ่งความจริงแล้วเนเธอร์แลนด์กับ ประเทศไทยก็มีความสัมพันธไมตรีกันมานานแล้ว สี่ร้อยยี่สิบ ปีในปีนี้ เหตุการณ์ที่จะมีอีกในวันที่ สามสิบ มิถุนายนวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้ ดิฉันได้อ่านข้อมูลข่าวสารนะคะจากของสถานทูตว่าจะมีการจัดงาน
ถวายพระพรชัยมหามงคล เนื่องในวโรกาส เฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สิบ ทรงมีพระชนมายุครบ หก รอบ คือ เจ็ดสิบสอง ปี
เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากที่ จะมีการจัดงานขึ้นณตรงนี้อีกนะคะ มีการรวมตัวกัน ในคลิปนี้ดิฉันอยากจะส่งข่าวนะคะ ประชาสัมพันธ์ข่าวต่อจากของเพจ Facebook ของสถานทูตก็คือว่าวันอาทิตย์นี้นะคะ ก็ขอเชิญชวนทุกท่านได้มารวมตัวกันณที่นี้ จะเริ่ม เก้าโมงเช้านะคะ มีการลงทะเบียน แล้วก็ เก้าโมงครึ่งก็จะมีการซักซ้อม เอ่อ ว่าพิธีการอะไรจะเป็นอย่างไรนะคะ และหลังจากนั้น สิบโมงเช้า ก็ เอ่อ ท่านทูต ท่านเอกอัครราชทูต นายอาศิ มะมณีก็จะนำพวกเราร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีร่วมกัน และหลังจากนั้นก็จะมีอีกเพลงหนึ่งก็คือเพลงสดุดีมหาราชา นั่นคือคร่าวๆ และแน่นอนถ้าเผื่อว่า ถือว่าตรงนี้เป็นประวัติศาสตร์แล้วเนี่ยก็จะมีการถ่ายรูปร่วมกันนะคะ ในวันนั้น ขอเชิญชวนนะคะ มาร่วมกัน แล้วก็ แต่งกายสีเหลืองค่ะ นั่นคือเป็น เอ่อ โค้ดของที่ทางสถานทูตได้ ประกาศไว้นะคะ วันที่สดใสนะคะ โอกาสที่ดีๆ เป็นมหามงคลชัยมาร่วมกันถวายพระพรชัย แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งเป็นกษัตริย์องค์ปัจจุบันของไทยเรา เป็นมิ่งขวัญของ ชนชาวไทย ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตามนะคะ ถ้าเราอยู่ในเนเธอร์แลนด์มารวมตัวกันในกิจกรรมที่ดีๆอย่างนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ